เสียงเล่นของเด็กน้อยครับพี่น้อง เออเด็กเยี่ยมเราก็ห้าทุ่มสี่สิบห้าที่นี่ก็ หกโมงกว่าครับพี่น้อง หน้าตึก อีเชิญนะเสียเชิญ ยายแนนเอาไปชำแล้วกิ่งหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่เป็นต้นไม้หน้าหนาวได้เนาะอืม ยายแนนไม่เห็นคอมเมนต์ใครก็อย่ารู้ไหมเมื่อ ว่าหลายวันก่อนแนนไปเผลอลบภาพสองพันกว่าภาพอ่ะ มันมีคลิปยาวในเมืองคลิปอะไรนะแนนยังไม่ทันลงเลยแนน ทักทายกันยามเย็นค่ะ เอ่อที่บ้าน เออมันมันเมื่อกี้เพจมันตอนที่แนนเปิด ไวไฟ มือถือเนาะมันเขาเวิงปาราหลงไหลในนอร์เวย์สวัสดีจ้าลูกสวัสดีหลายๆ เออ ยายแนน เออมาหาคลิปยาว สวยงามมากค่ะ ต้นไม้ยาอ้อยดู พี่น้องดูกระต่าย อ่าอุ้ยนุ่นนกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้กระต่ายนก พามาเที่ยวสวนค่ะกำลังจะกลับดอกเชอรี่หรือเปล่าเนาะ สวยมากๆค่ะเย็น มุมนี้ค่ะมุมนี้โอ้เห็นไหมเป็ดว่ายน้ำ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณ คนที่จะมารับชมย้อนหลังด้วยค่ะขอบคุณหลายๆ ก็เป็นกำลัง เดี๋ยวเหลือแปดแปดแปดขีด ไปดูต้นไม้นี่ยายแนนชอบชอบเนี่ย เดี๋ยวได้ถ่าย ครั้งที่แล้วเนาะ อืม เห็นไหมครับพี่น้องเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ที่ว่า เป็นแนนชอบมากมาถ่าย ดอกไม้ไอ้เก็บเอามาฝาก หน้าตึก อีเชิญนะเสียเชิญ Hier.
Oder in diesem Haus?
Ja, ja.
Ja, welche Nummer?
Äh, vierzehn. Vier, ja, vierzehn.
vierzehn. Ja.
Straße. เล่นข้างในเฉพาะเด็กเล่นนะคะเหมือนเหมือนบ้านเราไปเหมือนเหมือนไปบิ๊กซีไปอย่างงี้นะเอาเด็กไปฝาก สวยมากๆค่ะ แนนแบตจะหมดเหลือแปดขีดแนนจะขึ้นบ้านแล้วแนนจะไปชาร์จแบตแนนไปหาคลิปยาว เพราะว่าอะไรหลายเด้อขอบคุณหลายๆนี่แนนก็ชมดอกไม้ข้างตึกข้างบ้าน <laughs> ข้างอพาร์ตเมนต์นะ เนี่ยสวยมากเลย อ๋อจะทัน แนนลงคลิปไปแล้วเนาะลงไลฟ์สดวันนั้นอะ เหลือเจ็ดนาทีแนนจะทัน บรรยากาศสวยๆมาฝากข้างทาง ดื่มด่ำกับธรรมชาติค่ะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เสียงเด็กเล่นเต็มเลยค่ะพี่น้องเออ ปั่นจักรยานแล้วก็ ดูบรรยากาศค่ะคนก็ออกมาเดินเยอะมาก มุมนี้ค่ะสวยมากๆเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อมาชมตอนนี้หรือว่ามาชมย้อนหลังก็ขอบคุณหลายๆแล้ว ผลิดอกไปแล้วก็เริ่มใหม่ เขาก็จะมีอายุของเขาเนาะเหมือนต้นนี้ที่แนนมา <laughs> น่ารักค่ะน่ารัก การเชื่อมอินเทอร์เน็ตช้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแนนจะขอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคนทั้งคนเยอะมากเลยค่ะมันมีเอ่อสนามเด็กเล่นเดี๋ยวเดินยแนนเดินหลบ โอ้สวยมากพี่น้อง นี่จุดเด่นพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อมาชมตอนนี้หรือว่ามาชมย้อนหลังก็ขอบคุณหลายๆนี่เขาก็กำลังออกดอกเลยค่ะพี่น้อง อืม มีความสุขในทุกวันนะคะ หมดไปรอบนึงยังไงก็เลยโอ้หลบออก มาหาคลิปดีกว่าไม่มีคลิปลงเนาะ ก็ถ่ายในบ้านลงไว้ก่อนเอาลงวันก่อนยายแนนเผลอลบไปสองพันกว่าภาพอะทั้งภาพนิ่งทั้งภาพ เอ่อ ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นค่ะเขาเขากำลังสร้างค่ะพี่น้องเห็นไหมคะค่ะคุยไม่นานค่ะคุยไม่นานค่ะ แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วค่ะพี่น้องอ่าก็ แนนก็ ไปดูต้นไม้สวยมากค่ะ ดอกออกดอก เป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะพี่น้องดูสิ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเหลืออีกแปดแปดแปดขีด <laughs> ไปดูต้นไม้นี่ยายแนนชอบชอบเนี่ย เดี๋ยวแนน <laughs> น่ารักค่ะน่ารัก การเชื่อมอินเทอร์เน็ตช้าโอ้เดี๋ยวยายแนนจะ หน้าตึก อีเชิญนะเสียเชิญ ว้าวเชิญบลูเมน ดอกเดลี่สวยมากๆค่ะ ว้าว สวยมากๆโอ้นี่ เป็นคนหน้าแปลกเป็นคนแปลกหน้าไปแล้วน้องนิด <laughs> โอ้ย หลงเสน่ห์ดอก ทั้งภาพเอ่อ วิดีโอยาวอืมเดี๋ยวแนนก็มาหาภาพลงมาหา วันนี้สาวเวิงปาราหลงไหลในนอร์เวย์สวัสดีจ้าลูกสวัสดีหลายๆ เออ ยายแนน เออมาหาคลิปยาว เด็กเล่นค่ะ นี่ค่ะ กำลังผลิ สวยงามค่ะสวยงาม เมื่อกี้ซูมให้ดู เหลือสิบเอ็ดนาทีน้องนิดน้องนิดเอ่อขอบคุณนะคะที่เข้ามาขอบคุณทุกเอ่อกำลังใจค่ะเดี๋ยวเอ่อแบตเหลือห้าขีดเดี๋ยวยายแนน save save สวยมากๆต้นอะไรเนาะเธอชื่ออะไรคะ เธอสวยมากๆเลย เขาขึ้นต้นไม้ไปแล้วค่ะหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันเนาะ เออ ร้านใครร้านมันอันนี้เขาก็จะสไตล์แบบ ดาวได้โปรแกรมสมาชิกเมื่อวันก่อนเนาะเนี่ยไปตั้งค่า เอ้าเชิญนี่เห็นไหม กินได้แต่แนนยายแนนยังไม่กล้าไปกินเลยนะ <laughs> สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวพาเดินออกอีกรอบอีกด้านหนึ่ง สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนอดอกขี้เหล็กบ้านเราเนาะ <laughs> แต่จะแต่จะเป็นพุ่มพวงกว่าค่ะพี่น้องดูสิคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายายแนน สวัสดีมีความสุข บอกว่ามันมีคู่มือให้เราอ่านในเพจน่ะมันขึ้นมาเป็นสีเขียวอะ แนนยังไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวแนนไปชาร์จแบตก่อน เออ เขาขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นขึ้นต้นไปแล้วค่ะพี่น้องอืม งามค่ะ ดูสไตล์ตึกบ้านเขาพี่น้อง โมเดลโมเดลดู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 สวยสวยพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อมาชมตอนนี้หรือว่ามาชมย้อนหลังก็ขอบคุณหลายๆ เออมันมันเมื่อกี้เพจมันตอนที่แนนเปิด ไวไฟ มือถือเนาะมัน นี่ จุดเด่นค่ะสีชมพูสวยมาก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 แล้วยิ่งในสวนที่ถ่ายเมื่อกี้สวยก็ขอให้เขามีความสุขแล้วก็ ได้ไปหาพ่อแม่พี่น้องไปหา ลูกหา อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง โน่นจุดเด่นนะคะ สวยมากๆเล่นข้างในเฉพาะเด็กเล่นนะคะเหมือนเหมือนบ้านเราไปเหมือนเหมือนไปบิ๊กซีไปอย่างงี้นะเอาเด็กไปฝาก